นู่นนู่นนู่นปอด ปอดมีแต่ตัวสวยๆ เดี๋ยวเรา จะพามาดูมาตามหาพ่อพันธุ์ครับผมมาดูว่าพ่อพันธุ์ จะไป3ฟาร์ม อันนี้ฟาร์มแรกของเรา คอกแรกของเราเดี๋ยวมาดูก่อนว่าแพะป้าแกจะสวยไหม อันนี้คลองสี่นะเธอนะ คลองสี่ปทุม อ๋อนี่ไง โอ้ยเลย ตะเลิดตะเลิดตะเลิด
กลับข้างหน้า
ทำไม ไม่เห็นหนองสาใหญ่วะ อ๋อสานั่นไง เดี๋ยวเรากลับรถกันนะครับผม เขาก็ไปดูกล้องด้วยเมื่อกี้ ต้องดูด้วยกูมาดูกล้องทำไม งงมากเลย กูงงมากเลยนะวัน อ๋อนี่ครับผมอยู่ซ้ายมือนี่ครับผมคอกแก เราต้องใส่แมสไหม
ใช่
โอ้ คอก เละอยู่นะ
แต่ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ค่ะ
ไปครับผม เดี๋ยวไป ดูกัน ว่าแกจะเป็นยังไง ว่าคอกแกจะเป็นยังไงสวยไหม ดับเครื่องรถก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ ไป ดู นี่คลอง ลุงแกอยู่เหรอ ลุง สวัสดีครับ สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
ลุงชื่ออะไรครับ
สุธีครับ
สุธีลุงสุธี
เออ
เลี้ยงมากี่ปีแล้ว
ห่วย
มัน4 ปี 5 ปีนี่ละ
4 ปี 5 ปีนี่เจ้
เดี๋ยวจะว่าอยู่ไหนผมว่า
อ๋อ นี่เลี้ยงสายพันธุ์ใดลุง
พวกบอข้อแดง
บอข้อแดง
พวกบอ
พันธุ์แท้หรือพันธุ์ผสม
พันธุ์ผสมครับพันธุ์ผสม
อ๋อ อาหารหลักเนี่ยให้กินนี่อย่าง
กฐินนะครับผักกฐิน
ผักกระถิน
เนี่ยผักกฐิน
อ๋อครับผม
ผักกฐินไหนมันกิน
ให้กินกี่ครั้งครับผม
ตามเวลา
สามเวลา
ยังไม่เศร้า
อ๋อ
ตอนเที่ยงแล้วก็ตอนแรง
เช้า อ๋อครับผม นี่ลุงเลี้ยงเองเลยป่ะ
เลี้ยงเอง
เลี้ยงกันสองคนกับพี่เขาเนี่ยนะ
มัน เขามาซอย
อันนี้มือปืน
เนื้อปืนนั่น
มือปืน มือปืนมาซอย
เนื้อปืนมาซอย
แพะนี่เจ้าโตอ้วนตัวใหญ่ อันนี้เลือดแท้เลือดผสมลุง
เลือดผสม
เลือดผสม
มอนเลือดร้อยหรอกเลือดผสม
อ๋อครับผม เลี้ยงมา5 ปี
4 ปี 5 ปีนะ
4 ปี 5 ปีแล้ว ขายเป็นช่างกิโลหรือขายอย่างลุง
จนแล้วเดี๋ยวแต่ผู้สิมาซื้อมักแบบไรมักแบบขาย เป็นโตก็ได้แต่ จะสั่งออกก็ได้จังซี่นะ
อ๋อเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้
พอพันก็ได้
แพงบ่ลุง
มันก็ว่าแพงกับแพงอยู่
ขายจังไหน เริ่มต้นที่เท่าไหร่
ตัวนึงตัวผู้เขาขายตัวละ1,000 2,000นี่ละ20 โลก็20 โล
อ๋อขายเนื้อก็ขาย
ขายพันขึ้น
อ๋อ
พอพันแม่พันก็ขาย
อ่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็
เนี่ย ขายกัน
แพงบ่
ว่าแพงก็แพงอยู่
เท่าไหร่
<laughs> มันก็บาทอีกละ
หมื่นกว่าบาทอ๋อไอ้หมื่นกว่าบาทนี่อายุเท่าไหร่ครับผม
มันการ ได้ลูกสองชุดสามชุดนี่ละสองชุดนี่ละ
อืม ครับ
ไม่แพงหรอก แต่ตัวงามตัววัวล่ะ
ครับ
ตัวงามกับแพงแน่ ตัวแรกก็ตาม
อืม
น้ำเนื้อหาเฮาละไป
ครับอ๋อตามเนื้อผ้าเนาะ
ตัวเนื้อหา
โอ้แต่ว่าแพนนี่ลุงนี่สวยมากเลย งามแฮง ตัวใหญ่พร้อม นี่จะตัวใหญ่เบิ่งวะ โอ้ จังไดจะเลี้ยงได้ <laughs> พี่ยิ้มอะไรพี่ ยิ้ม <laughs> พี่ชื่ออะไรครับ
เชื่อเลงครับ
อ๋อพี่เลงผู้ช่วย
เมื่อปืนบริการ
ลุง มือปืน ไปดู ไปเราไปดูแพะกันครับผม
เออ
อืม โอ้นึกว่าสวยมากครับ โอ้ตัวนี้ไหม
เออ
อ๋อ โอ้
ลุงตอนเริ่มลุงเลี้ยงกี่ตัว
หาตัวจะเริ่มเลี้ยง
เริ่มเลี้ยงครั้งแรกหาตัว
เออที่ตัวหาตัวนี่ละ
เลี้ยงมา5 ปีแล้ว
เออที่ปีก็ขายไปเรื่อยๆ
ไปซื้อมาใส่ลุง
ซื้อมาจากคลองสามแล้วแต่ให้ซื้อ นี่แหละ
อืม
ซื้อมาเรื่อยๆมาขายไปน้ำเลยละ
ครับ
โมถ้าบ่เลี้ยงบ่ขายมันก็ห่วย
มันก็ต้องขายต้องเลี้ยงนะ
มัน ว้ายเออเฮาว่า
เลี้ยงแล้วต้องขายแม่นบ่
เออ
ถ้า
ขายไปน้ำซื้อมาน้ำเลยไปบ่นะ
อ๋อลุงตัวนี้มันเป็นอหย่างนี่
เอ้
นี่นี่อยู่หลังมันนั่น นี่นี่นี่
อันนั้นนะโอ้มันรอดเข้าไปกินหัวหารแพะน้อย
ครับ
ลำเลยเหลือเกิดกรอกหมด
อ๋อ ลุงได้ฉีดยาฉีดอย่างมันบ่เนี่ย
ฉีดพวกยาบำรุงแล้ว
ยาบำรุง
เออ
แล้วก็มียาอย่างอีกทายพยาธิบ่
พวก ทายไปทายพยาธิบ้างเนี่ย
อืม ตัวนั้นติพอพันธุ์น่ะ ตัวนี้ติพอพันธุ์หลักอ่ะ
เออ เออเนี่ยเป็นพ่อพันธุ์
อ๋อ
พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์
ครับ ตัวผู้น้อยนี่ เท่าไหร่ลุงเนี่ย
นี่มัน
น่ะ
ประมาณ2,000นี่ละ
ตัวเนี้ยนะ
อืม
โอ้ประมาณ2,000
ประมาณ20 กิโล10 กิโล20
ยี่สิบ
กิโล
20 กิโล
อืม
ประมาณ2,000 กว่าบาทเออบ่แพงอ่ะ ลุงแกขายแบบ รากหญ้าเนาะ
อืม ก็เฮาก็เบิ่งว่ามัน พยาธิมันตัวจอยในจอยเฮาก็ฉีดยาบำรุงกับพวกตาซาตัวซ่านนี่แหละยาก็ได้
ครับ ครับ อืม ถ่ายพยาธินี่ ขอความรู้เนี่ยถ่ายพยาธินี่ กี่เดือนถ่ายเที่ย ลุง
ห่วย2-3 เดือนนี่ละ3 เดือน4 เดือนนี่ละ
2-3 เดือนติ
อืม เพราะว่าตัวใดมัน
ถ่ายกันบ่
สังเกตว่าตัวใดมันผอมมันอะไรมันจอยก็เฮาก็ ถ่ายพยาธิฉีดยาบำรุงเฮาก็เบิ่งเถอะ
อืม
ตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ที่เฮาก็บ่ค่อยถ่ายมันบ่มันก็สมบูรณ์ดีเฮาก็บ่
สังเกตเอา
นั่นฉีดแต่ยาบำรุง
ต้องเสีย
ใหญ่ๆตัวอ้วนจังซี่
อืม
ยาบำรุงครับ
ไอ
โดเฮาจัง ถ่ายพยาธินั่น
ครับ โอ้มีแต่ตัวอ้วนครับ นี่ตีมือปืนน่ะ มือปืนหาผักเกษตร
เออ
เอ
หมอมานี่วันหยุดซื้อหมอเรามาซอย
อ๋อวันหยุดเฉย
เออวันหยุดมันนี่เรามาซอย
ๆครับ
มือปืน
คอกตั้งอยู่ไสครับนี่ลุง
อยู่ โอ้ยซอยที่เท่าไหร่นี่
ของซี
เออข้องแอนข้องซี
ของแอนของ
แอนสามแอนสามแอนสี่
แอนสามแอนซีของวัดแอนใช่ไหมครับ
อืม แมนแมน
อ่า
ข้องวัดแอน
อืม
อำเภอตำบลคลองสี่อำเภอคลองหลวง
อำเภอคลองหลวง
จะปทุมธานี
ปทุมธานี
แค่วัดกลางเขานี่แหละ
วัดกลาง
วันนี้เพลกมากว่า มีคนอยากมาเบิ่ง
แมนเบอร์โทรเหรอครับ
084
084
721
721
2994
2994
เออ ลุงสุธีว่าอย่างเงี้ย
ลุงยังก็
ลุงสุธี
ลุงสุธี
อ๋อถ่ายคลิปเว้ย ถ่ายคลิป
ตัวนี้นี่มาแล้วเนี่ยดี มาแล้ว
เฮ้ย
ช่องสามช่อง
ออกช่องไหนนั่นวะ
เกษตรกรยุคใหม่
ไม่เลยมาแล้วนี่ แต่งหน้าเลยเลย
ลุงแต่งหน้าไม่ทันแล้วนะ
ลุงเข้าไปเบิ้งได้ปะ
ครับได้ครับ
ของข้างเขาบ่ของข้าง
ว้ยรถเนาะ
เลยเบิ่งรถ เลยสนใจกันมาเด้อ เอามา
ได้ครับดูได้ครับ
ลุงแกบอกว่าใครสนใจนี่ก็ ขายทุกตัวใช่ไหมลุง อ๋อ
สนใจกันเรามาต่อรองราคาอะไร
อ๋อต่อรองราคาได้
ถามเบิ่ง
ครับผม โอ้แม่สวยมากครับผม โอ้ อันนี้ก็พันบอหมดทั้งคอกเลยเนาะลุงเนาะ
แต่ว่าบ่อเรียบร้อยบ่ร้อยหรอกที่บ่อถ้าผสม
อ๋อตัวนี้กำลังจะคลอดสิเนี่ย
มันอ้วน
มันอ้วน
มันท้องแล้ว
อ๋อ อ้าวลุงแล้วตัวน้อยนี่ล่ะ
มันกินนมอ่ะ มันออกมาสามตัวมันแม่นมาเลี้ยงเอา
ตัวเนี้ย ตัวผู้หรือตัวหยังเนี่ย
ตัวเนี้ย
ถ้าเป็นตัวผู้นี่ผม ขอเลยได้เนี่ย
เอาอยู่บ่ตัวผู้
เอาผมอยากได้เยอะ
เอาไปกินนมเลี้ยงเอาได้
อุ้ย
ได้ล่ะ
โอ้โหสวยมากครับผม
เอาไปเลี้ยงเอา
มันจะตัวสวย
มันออกสามตัวแม่ไปเลี้ยงเอาคนเลี้ยงเอา
ๆครับแอน
นะ มันมีสองตัว
เบิ่งดู ไหนดู
มันมีตัวนึงเป็นนั่งเป็นนมนกกระหังแบบนี้
โอ้ ถึงว่าสวยสวย
นั่งเป็นนมอยู่
ครับ
ตัวน้อยๆแบบ
พอพันนี่สองพอพัน
แม่
อ๋อ นี่ผมมาตามหาแพะที่สวยที่สุด มาตามหาแพะพ่อพันธุ์ เอาไปประจำคอก พ่อพันธุ์และแม่พันธุ์โอ้ ผู้ชมสวยมากครับผม มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แกก็ให้กินหญ้า มีหญ้า มีรางหญ้าครับผม ให้กินหญ้าเป็นหลัก อ๋อ นี่ แกก็ให้กินหญ้าเป็นหลักครับ ตกใจตกใจ ไม่ตกใจนะครับ โอ้ ถือว่าสวยสวยมากๆครับ ถือว่าสวยสวย นี่ไง ตัวผู้
เมื่อกี้เขาเห็นตัวนี้แหละ
ตัวนี้ใช่ไหม
เออเมื่อกี้เขาเห็นตัวนี้แล้วตัวนี้เพิ่งลงมาที่หลัง
โอ้ตัวนี้ นู่นครับ สวยไหมครับ สงสัยลูกเนาะตัวนั้นเป็นพ่อ ตัวนี้ลูก โอ้สวยนะ ดูดีครับ นี่จะตัวสวยๆ
คอแดง
ตัวแดง โอ้ดูแม่นี่ดิ โอ้ดูแม่นี่เท่างัวน้อยนั่นนะ
มาหาแล้วอ่ะมาหามาหาอ่ะ
มา อยากไปอยู่น้ำเนี่ย ตัวผู้วะ
นี่ตัวผู้
ว้ายตัวผู้ดีดิอ้วน
เออเนี่ยเอาอะไรเดี๋ยวอะไรดู
เดินมาหาแล้วลุงเนี่ย
เออตัวผู้นี่น่ารักผมมากตัวผู้
อยู่ตรงรู้เนี่ย มันรู้ว่าจะมารับเหรอ
มัน
อยู่น้ำก็พ่อแม่
ต้องคอแดง
มีสองตัวน้องนั่นน่ะ
ตัวผู้ดิลุงมีสองตัวแต่
ตัวแม่ตัวนึงตัวผู้ตัวนึง น้อง
โอ้นี่มีแต่ตัวเมียโอ้นี่ดิ
ไม่รู้
ตัวหนึ่ง
เชื่ออะไร รับหัวเลย จับได้หมดเลยเนี่ย ชาเลยเบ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  แม่